ให้ สิงห์เพชรนี่ออกเยอะๆครับ ยุบยุบไม่ยุบย่นไม่ย่นแข้งขวามาแล้วนะครับเพชรส่องแสงมายี่ห้อเพชรเจริญวิทย์นี่พละกำลังไม่มีหมดอยู่แล้วครับพี่บอล
ครับนี่ครับทรงมวยก็ประมาณเดียวกับพวกกุมารดอยเลยครับมาแข็งแรงครับมาพละกำลังนี่5ยกชกสบายเตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับมาเดี๋ยวต้องดูครับน้ำเงินสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นี่โอ้โหอาวุธจัดครับอาวุธจัดมาเดี๋ยวต้องดูฝ่ายแดงมาเดินถึงตัวโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาแลกกันแบบนี้สนุกครับ
เรียกว่ายังปล้ำในไม่ได้แต่แข้งนี่เริ่มทำงานได้ดีเพชรส่องแสง สิงห์เพชรจะไปตั้งรับเยอะๆก็ไม่ดีนะครับต้องขยันออกอาวุธให้มากกว่านี้นะครับขยับเข้าไปเร็วขึ้นกว่าเก่าแล้วครับดูนะครับแข้งขวานี่นะครับเป็นใบเบิกทางพยายามจะเบียดจะปล้ำในยังตีไม่ได้นี่ก็มีแข้งเข้ามาชดเชยครับ
แหมก็พยายามจะสืบเท้าทีละเล็กน้อยนะครับเพชรส่องแสงแหมถ้าไปเดินพรวดพลาดนี่อาจจะหลงเหลี่ยมหลงทางครับสิงห์เพชรตั้งป้อมอยู่ครับ เพชรหน้าเพชรหลังครับเพชรหน้ากางเกงสีแดงเพชรหลังกางเกงสีน้ำเงินครับมาเป็นไม้คู่เลยครับเตะขวาต่อยขวาครับสิงห์เพชรครับ
นี่ครับมาเอาคืนเหมือนกันโอ้โห มาสิงห์เพชร เตะขวาต่อยขวามาเพชรส่องแสงก็เตะขวาต่อยขวาคืนครับ มาถึงตรงนี้ นี่ครับมายังชิงจังหวะวงนอกกันอยู่ครับมา เกี่ยวล้มจนได้ครับ ไม่เป็นไรครับขึ้นมาว่ากันต่อตอนนี้อยู่ในช่วงท้ายๆยก3มาวงในมานี่ครับ โอ้โหมวยเข่าโดนจับแบบนี้เลยครับหมดยกหมดยกพักครู่เดียวครับ สกุลยิมครับตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4โดยคุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้ครับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่มวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่4นะครับในช่วงพักยกนี่โอ้โหทีมงานเดชสิงห์ใต้นี่บอกให้ขยันนะครับสิงห์เพชรต้องเดินต้องชนอย่าไปถอยตั้งรับต้องขยันออกอาวุธเบียดเข้าไปโอ้โหเอาละครับเกี่ยวแล้วก็เททิ้งไปเกมการชกนี่เริ่มจะแรงขึ้นมาเหมือนกันแล้วครับสิงห์เพชร
ยกนี้ยก4นะครับเพชรส่องแสงกับสิงห์เพชรครับ สู้กันสนุกเร้าใจครับผัดกันรุกผัดกันรับดูเกมเดินของสิงห์เพชรบ้างเดินได้แล้วทำได้ไหม ขึ้นคอครับมาเจอล็อกตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมายก4เหลืออีก2นาทีนี่ครับมาเข้มข้นเข้มข้นครับ นี่ครับ มาโอ้โหกลายเป็นสิงห์เพชรฝ่ายน้ำเงินครับเดินเปิดเกมครับ ประเภทวัยรุ่นใจร้อนแต่ว่านี่ครับมาแดงมวยเข่ามาตั้งรับครับ
เอาละครับโอ้เพชรส่องแสงนี่ปกตินี่มวยเข่าต้องเดินนะครับยกนี้นี่ออกมาชกในเกมตั้งรับปล่อยให้สิงห์เพชรนี่เดินขยับเข้าหา มีแข้งนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในไม่รู้ว่าใครจะตีใครนะครับวงในโอ้แข้งขวาสวยๆเพชรส่องแสงก็คอยโต้ด้วยแข้งเหมือนกันชกในเกมตั้งรับแต่จะไปรับเยอะไม่ได้นะครับขยับแล้วนี่นะครับโอ้เบียดเข้าไปมีตีนหน้านี่ออกสวยเลยครับเพชรส่องแสง
ตื่นเต้นเร้าใจบีบหัวใจครับ เพชรส่องแสงใช้ฝีมือมานี่ครับแหม่มีหมัดมีหมัด สิงห์เพชรไล่ต้อนครับไล่ต้อนต่อยท้องวงใน รวบไว้ก่อนครับกรรมการดันเข้าเชือกแล้วก็แยก ถ้าสมมติคู่นี้ไม่จบ5ยกนะครับสามารถไปติดตามได้ทางแฟนเพจนะครับทางแฟนเพจ True for You แฟนเพจมวยเด็ด789แล้วก็ YouTube Channel ของเพชรยินดีครับ
โอ้โหนี่ครับไม่ต้องห่วงครับรู้ผลแพ้ชนะกันแน่ครับนี่ครับมาเป็นฝ่ายน้ำเงินตอนนี้สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับ นี่ครับมาเล่นเกมแล้วก็เริ่มจะทำได้ดีด้วยครับโอ้โหเพชรส่องแสงมาฉายแววเป็นมวยฝีมือเลยครับพี่อลี
เพชรส่องแสงที่โอมาชกในเกมตั้งรับก็ทำได้ดีนะครับมีแข้งมีเข่าวงในก็กดเอาไว้โอ้พยายามจะเร่งเหมือนกันสิงห์เพชรโอ้ยเอาแล้วก็มาทำได้นี่เสียงเชียร์ก็มานะครับเพชรส่องแสงจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันเหมือนกันเพราะว่าเกมการชกก็ยังถือว่าไม่ห่างนะครับยังเบียดกันอยู่ครับ
ว่าคู่นี้ไม่น่าจะจบกันที่ไฟต์นี้ไฟต์เดียวและเชื่อว่าไม่ใช่ไฟต์สุดท้ายของทั้งคู่แน่นอนครับ เดินครับสิงห์เพชรแข้งขวาว่าเพชรส่องแสงวันนี้นี่โชว์ฝีมือเลยนะ YouTube Channel ของเพชรยินดีนะครับน่าจะได้ดูอีกประมาณครึ่งยกครับเวลาบีบเหลือเกินครับตอนนี้กำปั้นมาแล้วครับสิงห์เพชรกำปั้นมาแล้วเหมือนจะรู้ว่าเวลามันบีบครับ
เดี๋ยวว่าต้องมีหมัดมีศอกเข้ามานะครับในช่วงพักยกนี่โอ้โหทีมงานบอกไม่ต้องอะไรแล้วนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี้ต้องงัดออกมาใช้ให้หมดปล่อยตัวออกมานี่ก็เดินไล่ต่อยหมัดครับดูว่าเพชรส่องแสงมั่นใจนะครับโอ้คุมเกมมีหมัดหน้านี่คอยแย่ไว้แล้วก็ไม่ปะทะด้วยครับ
โอ้โหนี่ครับมาโอ้โห ตามกันต่อมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันเพชรส่องแสงมาตอนนี้เจียวจ้าวแล้วคุณเดออส
โอ้โหเร้าใจจริงๆครับ ว่าสมราคาสมยี่ห้อครับคู่เอก สิงห์เพชร ยังเดินไล่ต้อน ต่อยออกอาวุธไปเรื่อยครับเพชรส่องแสงก็ใช้ฝีมือครับ ล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ตรงหงทอง .com เลยครับสลาก80 บาท
เรียกว่าเกมนี้บีบหัวใจเลยนะเพชรส่องแสงจะไปรับเยอะไม่ได้สิงห์เพชรนี่ยังมีฮึดตลอดดูเบียดเข้าไปเกี่ยวขาไว้โอ้โห ทิ้งทั้งตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เข้าเป้านะครับถ้าโดนนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ลูกเมื่อกี้โดนนี่น่าจะสลบเลยครับไฟแดงมาแต่ว่ายัง นี่ครับมาโอ้โหกลายเป็นมวยฝีมือเฉยเลยครับเพชรส่องแสง
ยุคนี้ต้องแบบนี้ครับนี่โอ้โหโชว์หมัดแย็บถีบไว้อีกครับ ว่าสิงห์เพชร หน้าหงายไปเลยครับก็ใช้หมัดได้ดีเลยนะครับเพชรส่องแสง สงสัยดูกุมารดอยนี่ต่อยมวยสากลอาชีพบ่อยครับหมัดหน้า สิงห์เพชรไล่ครับไล่ครับ แต่ว่า มันเนี่ยครับจังหวะไม่มีครับจังหวะเอาศอกได้ครับ อ่ะศอกครับมาเวลายังเหลืออีกนิดเดียวครับอ่ะโดนไม่โดนว่าดูครับดูครับได้ลุ้นได้ลุ้นอ้าวได้ลุ้นได้ลุ้นครับโอ้มาไม่ยอมสิงห์เพชรไม่ยอมครับ
อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับโอ้โหเดินสาวหมัดเป็นการใหญ่แล้วนะครับตอนนี้อาวุธอื่นไม่มีนะครับมีหมัดเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับต้องเบียดเข้าหาโอ้เดินลุยอย่างเดียวเร่งขึ้นมาได้ชุดหนึ่งนะครับโอ้ยเรียกว่าเริ่มจะแผ่วจะยุบไปอีกแล้วนะครับ อีกครึ่งนาทีเท่านั้นครับโอ้โห
ก็สามารถติดตามได้นะครับ ในแฟนเพจมวยเด็ด789แฟนเพจ True for You แล้วก็ YouTube Channel ของเพชรยินดีนะครับ เหลืออีก 15 วิสุดท้ายครับ ชูมือไหม ด้วยนะครับ ขอบคุณทางช่อง True for You ด้วยนะครับก็ ชูมือแล้วเราก็จะลากันไปเลยนะครับ แหมเวลานี่โอ้โห เฉือนกันวิต่อวิเลยครับ <laughs> ก็ขอบคุณทางช่อง True for You ด้วยนะครับ ขอบคุณนักมวยทุกคนนะครับขอบคุณหัวหน้าคณะนะครับที่ วันนี้ทำผลงานทำหน้าที่อย่างดีที่สุดครับชกสนุกเร้าใจครับ เดี๋ยวดูชูมือแล้วเราก็จะลากันไปเลยนะครับสุดท้ายท้ายสุดครับไปที่มุมแดงครับเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ชนะสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ไปครับเรา3คนแล้วก็ทีมงานถ่ายทอดสดลา